สวัสดีครับโอ้ตอนนี้ก็แม่บ้านคนสวยแล้วนะ ได้ของมาจากอะไรบริษัทอะไรเอ่ยบริษัทอะไรนะ
บริษัท Success More ค่ะ
อ๋อได้ของมา
มีอะไรบ้างคะเรามาแกะ
เรามาดูกันเลยครับว่าสั่งไป
มีของครบไหมเอ่ย
ได้มาครบไหม เรามาดูข้างในกันเลยครับ อันนี้กำลังแกะนะ
แน่นกันเลย
นี่แม่บ้านสวยแล้วนะ ว้าว มีถุงพลาสติกมาให้ และกระดาษอะไรเอ่ยนะมะเดี๋ยวอ่านดูก่อน โปรดทราบว่า
มีอะไรบ้างคะเนี่ย
อ๋อนี่ใบสั่งสินค้านะครับทุกคน อันนี้ใบสั่งสินค้านะ น่าจะครบอยู่นะผมว่า ถ้าไม่ครบก็จะขีดขึ้นมาเป็นสีหน้ามาครบนี่ว่าเป็น SOD ก็มานะ SOD ก็มาครบครับผม มีอะไรบ้างเอ่ย อันนี้เป็น SOD นะครับจากผลไม้125ชนิด ข้อความก็มา ในส่วนนี้ก็คือเดียนะ คนไหนที่มีปัญหาเรื่องปวดข้อตามกระดูกก็แนะนำให้กินเดียนะครับว่าเดียเนี่ยผลิตจากโอ้โหกระดูกปลาสลามเลย แล้วมี โอ้โห
เยอะแยะไปหมดเลย
เยอะแยะไปหมดเลยนะส่วนนี้ก็คือ ตัวนี้เป็นสบู่ไมตาเกะกับไอ
ในลูกชิ้นหน่อย
ทีคอร์พัทนะครับทีคอร์พัทตัวนี้จะช่วยในการขับล้างสารพิษออกจากร่างกายในหลอดเลือดนะตัวนี้เกี่ยวกับทำงานกับสารเคมีเนี่ยแนะนำนะครับพวกใช้สียาจากดาย้อมอะไรย้อมผมเนี่ยต้องกินตัวนี้นะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับสารเคมีอันนี้เป็นยาสีฟันเบนซิเต้นะครับแบบว่า9ประโยชน์ในหลอดเดียวนะโอ้โห ราคานี้ก็คุ้มราคาจริงๆขวดใหญ่ หลอดใหญ่เท่าแขนเลยนะราคาก็180 บาท ทั้งหมดมีอยู่กี่ชิ้นเอ่ย มีอยู่ประมาณ7ชิ้นเนาะ7 หรือ8ชิ้น
ค่ะ
ก็จบการรีวิวเห็นไหม